ครับสวัสดีครับ
คายทิ้งอ่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่
จะได้ของ
ตรงที่บ่อตกปลาแถว
มาดมก่อน
สีลงนะครับ วันนี้เราก็ มาหาวัตถุดิบก่อนนะครับ ก็จะเป็นปลากระพง กับปลาคลังอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เนี่ยแหละ กำลังหาวัตถุดิบกันอยู่ อยู่ที่บ่อตกปลา นะฮะ ปลายทางของเราวันนี้เราก็จะไป
บุ๊กบุ๊กไม่ไกลลูก
พูลวิลล่าที่พัทยากันนะครับ แล้วก็หาวัตถุดิบกัน โอเค มาถึงพูลวิลล่า เราดูบรรยากาศนะนี่มาหาวัตถุดิบกัน โอเคครับผม
โอ้ช้อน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 
นี่ฮะ วัตถุดิบเราฮะ
มาแล้ว
ตัวอะไรฮะปลากระพง กิโลฮะตัวนี้ สองโล
น่าจะได้ โลกว่า
อืม วัตถุดิบเราฮะ ตอนนี้เรา ตกเป็นไงบ้างฮะ โอเคไม่เสียชื่อฮะ โอเคจ้ะโอเคนี่วัตถุดิบเราหนึ่งตัวแล้วฮะ ลองดูปลาคังอีกตอนนี้เราก็ได้ปลากดคังนะฮะ
ช้อนหัวพี่จิ้มจิ้มไปด้วยหน่อย จิ้ม จับหลังไว้เลย
อ่ะ
เข้าป่ะยกเลย
อ่ะอ่ะ สวัสดีครับตอนนี้เราก็ถึง วิลล่านะครับพัทยาเหนือนะครับเดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ลุย นะฮะ ตอนนี้เราก็มาถึงเราก็เริ่มประกอบอาหารนะฮะ เราจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่สามวันสองคืนครับ อาหารที่เห็นเนี่ยนี่คือไก่บ้านนะฮะ ไก่บ้านโดย แต่เจ๋งฮะเจ๋งบางพี่น้อย ไก่บ้านมาที่เราเห็นเห็นเนี่ย เราไม่เรียกว่ารับประทานนะเรียกว่าแดก มากับหมอแบงค์แดกถนัด นี่ฮะแม่ครัว เป็น มือขวาของตาเจ๋งบางพี่น้อยนะฮะ กำลังล้างปูนี่ปลาฮะ ปรากฏครั้งที่ไปตกมาตอนเช้าที่เราได้ถ่ายไว้ปลากระพง โจ้เป็นไงครับเมื่อคืนบอลเข้าไหม
ไปตัวเดียว
อ๋อครับเหมือนได้เตะได้เตะบอลเมื่อคืน นี่ก็สระว่ายน้ำนะฮะ อ๋อ เป็นไงบ้างลูก ว่ายน้ำหน่อย ความลึกกำลังดีครับประมาณเมตร สี่สิบเมตรห้าสิบนี่ครับ ปลอดภัยครับเด็กๆ ครับสวัสดีครับตอนนี้ก็เป็นเช้าของวันรุ่งขึ้นแล้วนะฮะ เมื่อคืนเราก็มีปาร์ตี้กันเล็กน้อยนะฮะ กินข้าวกัน แล้วก็ดื่มมันเล็กน้อย นี่บรรยากาศ น้องบุ๊กอยู่ไหนอะลูกน้องบุ๊ก บรรยากาศ เป็นอาหารเช้านะครับตามที่เราเมื่อวานหาวัตถุดิบเป็นปลากระพง วันนี้ก็ทำปลาต้มปลากระพงอ่านี่นะฮะ มื้อเช้าเรา เราก็จะกินพักผ่อนที่นี่ครับ อีกหนึ่งคืนนะฮะเป็นคืนที่สองนะฮะ ก็กินกันอยู่แบบง่ายๆนะน้องลูกนะสนุกไหม สนุกไหมลูกกินข้าวอยู่อ่ะ เด็กขออนุญาตกินข้าวกันครับเดี๋ยวไงเรามาว่ากันต่อ โอเค วันนี้เราก็ทริปนี้เราใช้ ซูเปอร์เลสมานะฮะวันนี้เป็นวันที่สองที่เรามาค้างแรมที่ พัทยานะฮะ เราก็ต้องมาหาวัตถุดิบเพิ่มนะฮะ เป็นตลาดสดบ้านๆนะในแถวพัทยาเหนือ นะฮะ นี่เป็นร้านค้า บ้านๆเรามาซื้อวัตถุดิบกันนะฮะ เพื่อที่เราจะไปทำ ประกอบอาหารวันที่สองนะฮะโอเค เราได้อะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกัน คืนที่สองนะครับ ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นไฟแสงสว่างนะฮะ
ดูสภาพกูดิ
นี่ไฟแสงสว่าง
เอาตัวเองดีอย่างเดียวคนอื่นไม่ต้องสนใจ
นะ อืม อ่ะไฟไฟซิ่ง อันนี้ก็พ่อครัวเจ๋งนะฮะกำลังผัด
ไก่บ้านไก่บ้าน
เป็นไงบ้างครับวันนี้เราทำอะไรครับพ่อครัวเจ๋ง
ไก่บ้านครับ
ไก่บ้านนะครับ ไก่บ้านเพราะเราไปขโมยบ้านชาวบ้านเข้ามาด้วยเลย แล้วก็จะมี <coughs> ขออภัยฮะ ผัดชาปลาคังฮะ ที่เราตกมาวัตถุดิบวันแรก ฮะ บรรยากาศ แล้วก็วันนี้เรามีตีนเนี่ยฮะเดี๋ยวหมอแบงค์จะพาแดกตีนนะฮะ
เราต้องเอาหนอนออกไหมไม่ต้องเนาะ
นี่ นี่เป็นไก่ที่เราลวนไว้ ที่เราจะทำผัดกะเพราไก่บ้านนะฮะ มีกุ้งเตรียม ทอดคล้ายๆนะฮะผัดพริกเผา อันนี้หอยเลยนะ บิด นี่ฮะอันนี้อะไรฮะ
กบค่ะ
กบครับทำอะไรกินเลยกบวันนี้
กระเทียมพริกไทยค่ะ
กระเทียมพริกไทยนี่กบตัวเมียนะกบตัวเมีย
รู้ได้ไงคะ
เขาฟังเขาเล่ามา มีจิ๋ม
โอเค
นี่ทำอะไรกันสาวๆทำอะไรฮะ
พี่แบงค์กันจัง
อ๋อเดี๋ยวมองไม่กลัวมองไม่ชัดทำอะไรนะฮะ
ส้มตำค่ะ
ส้มตำอ๋อ ฮะ แม่ทำอะไรฮะ
สับมะละกอค่ะ
อ๋อมะละกอนี่ส่วนพวกนี้ก็ไม่มีอะไรครับแดกอย่างเดียวรอแดก พวกนี้ นี่คือพวกรอแดกฮะ ก็ไม่ทำอะไรกัน โอเคครับ นี่ฮะก็ ทะเลพริกเผานะฮะครอบครัวเจ๋งคนผัด กระทะนี่เรานึกไปกินโต๊ะจีนนะฮะ กุ้งเนี่ย โหเป็นตัวเลยฮะตัวใหญ่ๆเอาเป็นว่ากินให้เบื่อเลยฮะนี่ก็ก่อเตาถ่านเดี๋ยวย่างหมูย่างเนื้อย่างไส้ย่างโหสารพัดย่างเลยฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะมีต้มเนื้อด้วยยิงไหมครับมาดูนี่เลยมาดูในหม้อเลย มาดูนี่มาดูนี่ฮะ นี่ต้มซุปเปอร์ ตีนไก่บ้านบ้านในด้วยฮะ อันนี้ นี่ต้มเนื้อครับ ต้มเนื้อเคี่ยวประมาณสี่ชั่วโมงตั้งแต่ บ่ายสองครับนี่ก็ทุ่มแล้ว มันฮะสี่ห้าชั่วโมงหกชั่วโมงได้ พอครัวเจ๋ง ในพริกเผา โอเคเดี๋ยวเราไปดูว่ามีอะไรอีกโอเคครับเดี๋ยวเราจะเอาหมูขึ้นละ หมูเนื้อขึ้นนี่แกง ต่อไฟแล้วเดี๋ยวให้เด็กๆมาย่าง นี่ฮะ โอเค เดี๋ยวดูว่ามีอะไรกินโอเคครับตอนนี้ก่อน ครับ เมนูวันนี้นะฮะก็ เบาๆฮะผัดฉาปลาคัง เป็นวัตถุดิบที่เราไปตกมาวันแรกนะฮะ แล้วก็ นี่นะฮะอีกอย่าง ก็กำลังจะค่อยๆทยอยมา กะเพราไก่บ้านเป็นกะเพรา กะเพราไอ้กะเพราป่านะครับจะดำๆหน่อย วันนี้ก็มี น้องๆมาร่วมแจม นะ ก็เดี๋ยวดูไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ยมันเกิดตัวเองเหรอ
อ้าวมีความสุขมากทุกคนทั้งสองคนเลย
ไม่รู้อ่ะ
เป่าเป่าเลยอธิษฐานแล้วเป่าเลย
เฮ้ยมันเกิดตัวเองเหรอ
ก็มันเกิดเขาไม่ใช่วันเกิดเรา อะไรของเธอเนี่ย
เออ
มันเกิดล่วงหน้าเกิดล่วงหน้า
ล่วงหน้า เอา
ไม่ต้องแดกแล้วน้ำลายหมดแล้วไอ้เหี้ย
อ้าว อ้าว
เอา
เช็คปอดกันหน่อยแต่ละคน
พี่อาร์มเอาให้ดับนะพี่อาร์มอย่าจับสิ เฮ้ยพี่อาร์มจับทำไม
เอออะไรวะเฮ้ยไม่มันเลยพี่อาร์ม